ห้องนี้เป็นห้อง Pool Access เข้าสระว่ายน้ำได้
เช็คอิน เช็คอินอยู่ ครับ โอ้
นี่คือห้องโรงแรมที่เราได้
โอ้โห ขอโทษ
ห้องใหญ่ขนาดนี้
ก็ต้องมี
ห้องเก็บของมันก็ต้องใหญ่ อันนี้เสื้อรู้สึกเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำนะ
อาบน้ำ
ตู้เซฟให้มีร่มให้อันนึงไม่มีอะไรเลย
ไม่มีโอเค
แต่ลิ้นชักเป็นแบบ soft close ห้องใหญ่ขนาดนี้ ตู้ต้องไม่ใช่มีแค่ตู้เดียว อันนี้ตู้หนึ่งมีอะไรไหมลิ้นชักไม่มี แต่มีรองเท้าให้ ดูเข้ากับพื้นห้องดี
แต่ที่เซอร์ไพรส์มากเลยก็คืออ่างอาบน้ำ
อ๋อ
ที่อยู่ตรงกลางห้อง อันนี้เหมาะสำหรับสวีทนะ
เหมาะแบบเป็นคู่รักอันนี้เช่าสองคนได้นะ
ได้ไหมได้ได้ได้
เช่าสองคนได้เลย
ได้
แต่ถ้าใครชอบฝักบัวเป็น shower ก็โซนนี้นี่
อืม
นี่ก็ห้องปลดทุกข์ มีแยกโซนชัดเจนเลย มีน้ำเปล่าให้มีเครื่องดื่มให้ อันนี้คือชูถุงน่ารัก แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน
ถ้าไม่ใช่นี่คือว่ายน้ำ
ได้ที่เป่าผมจะได้กว้างๆนิดนึงน่าจะสัก
ได้ป่ะผม กว้างมากนะ
60 ตารางเมตรได้มาประมาณนะประมาณนี้ไม่ค่อย
อืมแล้วก็มีโซฟา
มี sofa bed สองให้สองอัน มีมุมกาแฟ
อันนี้เปิดไฟได้ไหม
น่าจะมีไฟเนาะ
มีไหม
อันนี้เป็นตู้ว่างๆไม่มีอะไรจะเอาไว้เก็บของ แล้วก็ตู้เย็นขนาดมินิ
มินิบาร์ ดูเอ้ยมีอะไรบ้างเครื่องดื่ม
มาตรฐานเลยกา
มาตรฐานปกติ
แฟ กาต้มน้ำ
ชา โอเค
นี่ก็
ไปดูข้างนอกกัน
ห้องที่เราได้
ให้ห้องอะไร
ห้อง Pool Access Villa
อืม
สระว่ายน้ำที่เราจะลงไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
อืม โอเค
ว้าว ว้าวมาก
อื
สระว่ายน้ำเข้ามา
ม เวลาลงสระก็ลงบันไดตรงนี้ไปได้เลยใช่ไหม
เนี่ยลงวันนี้ทางนี้แล้วก็ไปว่ายน้ำได้เลย
คือเตรียมตัวลงเลยใช่ไหม
ยังขอที่มัน ประตูหนักมากแสดงว่าประตูนี้เอาไว้กันเสียงเพื่อความเป็นส่วนตัวของคนที่พักห้องโซนนี้
อืม
โดยอันนี้พูดในแบบของคนที่มาพักห้องแบบนี้เป็นครั้งแรก
อืม
ชอบและหลงรักเลยแหละ
อาจจะเป็นเพราะด้วยขนาดที่ใหญ่
ขนาดมันใหญ่คืออันนี้ห้องนี้อาจจะเหมาะกับเป็นแบบมาเป็นครอบครัวก็ได้
อ่าใช่
แต่ถ้าเป็นคู่มันก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งห้องนี้เป็นห้อง Pool access เข้าสระว่ายน้ำได้เช็คราคามา 3,500 กว่าบาท
โอ้ก็ถือว่าเทียบกับขนาดนี่ถือว่าไม่แพงนะ
อ๋อแต่ว่าไม่แพงใช่ไหม
อืมอืมอืม
ที่เป็นราคานี้อาจจะเป็นเพราะว่านี่เป็นช่วง low season เนาะ
Low season คือตอนนี้คือกรกฎาคมใช่ไหม
กลางๆเดือนก็อาจจะ
ต้มจืด แกงเขียวหวาน เออ นิ่งเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม